Fish Cake Fish Cake นะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ต้องการซื้อโปรโมชั่นเงินผ่อนนะครับวีจัดโปรดาวน์อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ สวัสดีครับ พบกับเซลวีมิตซูบิชินะครับ เจอวีที่ไหนครับวีจัดโปรเต็มๆให้แน่นอน วันนี้นะครับวีจะมา Fish Cake Fish Cake นะครับ Xpander gt ราคา แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทมีอะไรบ้างครับ Fish Cake Fish Cake นะครับสเกิร์ตนะครับไรเดอร์นะครับรอบคันดูสวยงามหรูหรานะครับ Fish Cake Fish Cake นะครับ โลโก้ Xpander สีแดงดูสปอร์ตนะครับ นะตามมาเลยเพื่อนๆ Fish Cake ที่สามนะ Fish Cake Fish Cake นะครับกล้องรอบคันนะครับเพิ่มความปลอดภัยตลอดการใช้งานนะครับ Fish Cake ที่สี่นะครับก็คือจอหน้า Android นะครับขนาด สิบ นิ้ว Fish Cake Fish Cake นะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ต้องการซื้อโปรโมชั่นเงินผ่อนนะครับวีจัดโปรดาวน์อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับย้ำนะครับฟังไม่ผิด เก้าพันเก้าร้อย บาท สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ง่ายๆนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ถามว่าผ่อนแพงไหมนะครับผ่อนไม่แพงนะครับผ่อนเพียงนะครับหลักหมื่นสองพันถึงหมื่นสามพันนะครับ กว่าบาทเองนะครับ ก็สามารถเป็นเจ้าของได้ง่าย ๆนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ใช้รถยนต์มิตซูบิชิคันเก่าอยู่นะครับ สามารถรับสิทธิ์นะครับเป็นส่วนลด หมื่น หมื่น บาทได้นะครับ แบบที่สอง Fish Cake Fish Cake นะครับ ลูกค้านะครับที่เป็นข้าราชการรับส่วนลด หมื่น บาทนะครับ Fish Cake Fish Cake นะครับที่สามนะครับ ลูกค้านะครับ ก็ย้ายค่ายก็สามารถรับส่วนลด หมื่น บาทได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับวีหวังว่านะครับคลิปนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ มี Fish Cake Fish Cake อยากดูอะไรที่มีทำแล้วแล้วก็ทักหาวีได้เลยนะครับ วีนะครับ ฝากลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ทักแชทหาวีนะครับ บอกว่าต้องการซื้อรถกับคุณวีนะครับวีจะส่งข้อมูลนะครับ เสิร์ฟถึงหน้าจอลูกค้าเลยนะครับ คิดถึงมิตซูบิชินะครับ บริการดีๆนะครับ คิดถึงวีมิตซูบิชิบริการดีๆยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้เลยนะครับอีอี